สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับที่ได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ครับผมสำหรับเซียนที่เพิ่นให้ มาแบบต่องวดครับผมครับลาวพัฒนาครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขของ พี่ฝนนครพนมและ แนวทางลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม ครับ สำหรับ พี่ฝนงวดที่ผ่านมาครับผมเข้าตัววินเด้อครับผมหนึ่งห้าครับพี่น้องเนาะ สำหรับเลขของ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้เข้าที่ห้าครับผม เข้าที่ห้าครับเลขเด่น เดินดีของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับที่ เก่ามาเชียร์ได้เกินไว้แล้วครับผมว่า ถ้าล่องไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องเนาะงวดวังหัน เลขเด่นเดินดีของเพิ่น เข้าไปอยู่ในเลขวินของ พี่ฝนนครพนมจับวินอยู่ในหันครับผมถือว่าเป็นตัวเด่นครับ ในงวดนี้ครับพี่น้องเนาะข้องเก่าก็คือ เบิ้งตัวเด่นของ อ่าเลขเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม เพิ่นเข้าไปอยู่ในตัววินของพี่ฝนบ่ครับผมอันนี้ในกรณีอีกกรณีหนึ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อว่า เลขพี่ฝนเพิ่น เข้าชุดวินอีกเหมือนงวดที่แล้วครับผมแต่ว่าเลขวิ่งลูดหรือว่าเลขจับคู่กับอย่าเผลอได้ครับผม ครับเสียดายงวดว่างหันออกตัวเก่าครับพี่น้อง ออกหนึ่งหาตัวเก่าครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ฝนนครพนมและ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับผมที่นำแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆมา สู่ ให้เก่ามาเชียร์นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมไป เบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้องสองสำนักนี้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพี่ฝนนครพนมงวดว่างหันเขาวิ่งบนล่างครับผมเข้าที่สองเด้อครับผมครับเข้าที่สองแล้วก็ เลขวิ่นครับผม เข้าที่ หนึ่งกับห้าครับพี่น้อง ครับ หนึ่งกับห้าคือว่าจับคู่กันได้หนึ่งห้าครับผม นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้ครับผมครับพี่ฝน ครับให้มาแล้วครับพี่น้อง ครับ วิ่งบนล่างแปดกับเก้าครับผมวิ่งบนล่างแปดกับเก้า เน้นไปที่แปดครับ เลขวินครับผม เพื่อมา ข้องเก่าครับพี่น้องเนาะเลขวิน สองสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับผม ครับชุดสองตัวบนล่างครับอย่าเผลอครับพี่น้อง แปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดครับผมเก้าห้าเก้าสี่เก้าเจ็ดและเก้าสอง เน้นไปที่แปดสี่แปดห้าและแปดหก กันเบิ้ลน้ำครับพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลด้วยครับผมแปดแปดสี่สี่และสองสอง ครับนี่คือแนวทางตัวเลขของ พี่ฝนนครพนมครับผม ครับวิ่งรูดว่างหันเพิ่นกับเขาที่สอง งวดนี้แปดกับเก้าเด้อครับผมแปดกับเก้าครับ เห็นเบิ่งแนวทางตัวเลขเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะบัดนี้ครับผม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาของเด่นเดินดีเด้อครับผม ครับเพิ่นเข้าที่ห้าครับผม แล้วก็เลข เด่นเดินดีนี่ครับพี่น้องที่ เก่ามาเชียร์ได้บอกไว้คือว่า ตัวเด่นอยู่ในนี่เข้าไปอยู่ในเลขของพี่ฝนก็คือสามกับห้าได้ครับผม ครับสามกับห้า ครับแต่เข้าที่ห้าครับพี่น้องเนาะเข้าที่ห้าจับคู่ห้าหนึ่ง ครับไปเบิ่งกันในงวดนี้ครับผมครับว่าตัวใดสิมี เข้าไปอยู่ในเลขเด่นของพี่ฝนบ่ครับผม ครับเด่นเดินดีงวดวันที่สิบสี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องเจ็ดแปดเก้าครับผมเจ็ดแปดเก้า แนวทางลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้งวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด เด่นบนล่าง เจ็ดแปดเก้าครับเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเบิ้งครับพี่น้อง ครับเจ็ดแปดเก้า สองสำนักนี้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขสองสำนักครับลาวพัฒนาเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับผมครับถือว่าเพิ่นมาปล่อยต่องวดครับ เจ็ด แปดเก้านี่เป็นแนวทางตัวเลขของ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม งวดวงหันเข้าที่ห้าครับผมครับเพิ่นได้สามสี่ห้าครับผม สามกับห้าไปอยู่ในเลขวินของพี่ฝนครับผมงวดวงหันครับ หาก็ถือว่าโดดเด่นครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันครับหลายสำนักเพิ่นก็จับหาอยู่ครับผมครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับหาหนึ่งเพราะว่าเพิ่นเห็นว่าเป็นตัวเก่าครับผมกับมีหลายเซียนครับที่ได้พูดคุยกัน ครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขสองสำนักเด้อครับผมพี่ฝนและ เด่นเดินดีครับผมเอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะไปเปรียบเทียบเบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเป็นไปข้องเก่าเนี่ยครับผมแนวทางตัวเลขจะไปทิศทางใดครับผมผมในคลิปของพี่ฝนและก็เด่นเดินดีเด้อครับพี่น้องครับ ครับนี่เป็นงวดว่างหันครับผม ครับเด่นเดินดีเข้าไปอยู่ในเลขวินของพี่ฝนคือสามกับห้าครับผม ครับจับคู่ในนั้นครับผมวินในหัน เลขหกตัวครับ เข้าห้าหนึ่ง งวดนี้ถ้าเกิดว่าสูตรของทั้งสองสำนักเพิ่นเดินดีครับผม ทิศทางตัวเลขจะเป็นจังไดครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกัน งวดนี้เด่นเดินดีเข้าไปอยู่ในเลขวินของพี่ฝนคือเจ็ดกับแปดครับผมเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด ถ้าวินก็จะเอาเจ็ดกับแปดนี่เป็นตัว จับคู่เลยครับพี่น้องเนาะ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกครับ อันนี้บอกตามข้องเก่าเด้อครับพี่น้องข้องเก่าเผื่อมาครับพี่น้องเนาะเผื่อมา คือยังข้องเก่าวังหันครับ เจ็ดแปดเก้าครับเด่นเดินดี ส่วนเลขพี่ฝนมีสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือเลขวินนี่นะครับผมเลขวิน เลขวิน ถ้าเบิ่งข้องเก่าครับเลขวิน เด่นเดินดีเข้าไปอยู่ในเลขวินพี่ฝนมีไหมครับผมก็คือเจ็ดกับแปดครับ เหมือนงวดนี้ครับพี่น้อง เด่นเดินดีเข้าไปอยู่ในเลขวินพี่ฝนคือสามกับห้าครับผม ประกบวินสามกับห้าก็จะได้ ครับพี่น้องเนาะตัวเลข บ่ได้บ่ได้วินหมดครับพี่น้องเนาะเอาตัวเด่นเข้าไปวินเอาครับผม เมื่อว่าหันวินสามกับห้ากับเขาเด้อครับผมเอาสามกับห้าไปประกบ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับ งวดนี้ถ้าเป็นข้องเก่าก็เอา เจ็ดกับแปดครับผม ไปวินในสองสี่ห้าหกครับ เอาลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะ เป็นเก็บเป็นข้อมูลเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆสำนักครับผม ครับพี่น้องครับผม สำนักต่อไปเดี๋ยวนำเชียร์พารวยจะมานำเสนอได้อครับผมครับเพิ่นอ่าให้คำนวณหรือว่าส่งต่อปล่อยต่องวดเดี๋ยวนำเชียร์จะมา ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เก็บเป็นข้อมูลครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับพี่ฝนนครพนมและเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้วิเคราะห์ให้พี่น้องเบิ้งพร้อมเด้อครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลาวพัฒนา สิบสี่กุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีสุขุสุขคนเด้อครับผมลาวพัฒนาครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ